เอาปลดล็อกขาไม่ล็อกแขนเหมือนเดิม
เดี๋ยวให้โทรมาหาพี่เชียนป่ะ
เอาปลดล็อกอยู่ไอ้ทุยพูดถูกปลดล็อกขามาล็อกแขนแขน
ไม่ใช่ก็คือเนี่ยเราไปนั่งกินหน้าข้างได้เลย นั่งนั่งกินได้เลย แล้วก็ไปล็อก ไม่
ออกครับ มาดูคู่นี้กำลังเดือดนะครับ
หมด challenge แล้วนะ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
นะครับ
เนี่ยกูบอกแล้วอย่าไป challenge มั่วไอ้ชิบหาย
เออไม่เป็นไรผมแค่ติดบังเขาบังเขาอยากดูก็คือ
นะครับ หลบหลบ
เขาบังเขา
อ๋อนะครับมาชมกันต่อนะครับ คู่นี้ดูเดือดนะครับนอกในสี่หมื่นนะครับ
พี่มัน พี่เมื่อกี้เอาตะกร้อลูกใหม่มาเตะเหรอ
ฝั่งตีน้อยกับหมีขาวรัสเซียแพ้ขอแก้มือนะครับ
ไม่ไม่ไม่เอานี่เรานี่แหละเอาแบบนี้แหละอย่าไปใช้โอ้โหเตะเตะยังกับหมูน้อยอย่าไปเบียดเลยลูกอยู่นั่น
นะครับ อ่ะนะครับนักกีฬาพร้อม สองต่อสาม
ร้องทำไมเหลือหมีหมีหมี
เปลี่ยนทรงครับ
หมีร้องทำไม
นะครับเป็นกรรมการด้วยไลฟ์สดด้วยนะครับตายแล้วครับตอนนี้ทำหน้าที่นะครับ กีฬาพร้อมสามต่อสอง ไม่ข้ามนะครับได้แต้ม นะครับต้องขอโทษดีนะครับนะครับไม่มีใครบรรยายให้นะครับต้องขึ้นมาเป็นกรรมการแล้วไลฟ์สดไปด้วยนะครับกล้องอาจจะสายไปสายมานะครับ นะครับนักกีฬาพร้อมสี่ต่อสอง นอกในสี่หมื่นนะครับ โอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้ เวียนหัวครับขอโทษทีพี่นะครับ นักกีฬาพร้อมสองต่อสี่
เออไม่เหนื่อยตายมันรู้ไปเหี้ย
ดีครับไม่ฟาวครับนะครับ
ผมผมสบายสบายอยู่เบิร์ดเบิร์ดใครอยู่
สี่ต่อสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วสีสะเก็ต
ได้ได้แต้ม คู่นี้นะครับสี่หมื่นนะครับ ตอนนี้กำลังเดือดนะครับมีขาวรัสเซียนะครับไม่ยอมเสียทุยนะครับ นักกีฬาพร้อม ห้าต่อสอง ตีดีครับลูกนี้ นักกีฬาพร้อม สองต่อห้า เสีย ได้แต้ม นะครับไล่มาเป็นสามต่อห้าครับ
สองหนึ่งลง มาสองหนึ่งลงไม่ต้องออกแล้วกูลองยัดไปเลยมา สองหนึ่งลง
กีฬาพร้อม สามต่อห้า
เฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ยเฮ้ยเรื่อยๆ
ได้แต้ม
ตีผ่านไปไงวะ
<laughs> ดูเดือดมีลูกขู่ด้วยครับนี่ครับ เซตที่แล้วแพ้แต้มเดียวนะครับคาใจยิบหาย นะครับ
จะมาโกงผ่านกูได้ไงวะ
นี่ครับ นี่ครับ
ไม่ต้องออกตัวนะอยู่ฝั่งผมไม่ต้องออกตัวนะถ้าราคาสี่หนึ่งห้าหนึ่งค่อยออก
จ้าจ้าพ่อจ้าจ้า เดี๋ยวห้าฝั่งนี้ว่าเลย
ตอนนี้นะครับสกอร์ ไล่มานะครับเป็นสี่ต่อห้าครับ นะครับ ใช่ครับหมีขาวแพ้แต้มเดียวนะครับเสียดายมากนะครับลูกเซตแรกครับ ตอนนี้นะครับคู่นี้นะครับนอกในสี่หมื่นนะครับรวบรวมเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ขออนุญาตนะฮะท่านผู้ชมที่ชมทางช่อง YouTube นะครับวันนี้ไม่มีคนบรรยายให้นะครับกรรมการก็ไม่สบายนะ นะครับ พี่ไก่แจ้กันไลฟ์สดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ที่ผมเล่นไปแปดพันเนี่ย ไอ้ทุย ตีแรงๆหน่อยขนาดเตะยังไม่ผ่านกู
นี่นี่คุยจะไม่พูดแล้วนะคุยรอดูตอนจบอย่างเดียว
ไม่เป็นปัญหา
น้ำลายใส่กันนะครับ นะครับนักกีฬาพร้อมสี่ต่อห้า ตีน้อยได้เสิร์ฟ มาทีเดียวครับ ยกขึ้นมา
มาเด้มาเด้
โดนเกี่ยวครับยกขึ้นมาโอ้ยังอยู่ตรงนี้ครับ เสียนะครับ นะครับเปลี่ยนทรงครับ น้องจอกฝนตกครับเทพขอบคุณมากนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ นักกีฬาพร้อมห้าต่อสี่ มีขาวรัสเซีย ยกขึ้นมา โอ้โหตีหนักนะครับ
ขอร้องอย่าสามาหากู อย่ามาหากู
<laughs> ขู่นะครับ นะครับ นะครับตอนนี้สกอร์นะครับ หมีขาวตามอยู่หนึ่งแต้มนะครับ อ่ะนะครับนักกีฬาพร้อมสี่ต่อห้า เปิดหัวครับ ยกขึ้นมาไปหลังครับหมีขาวยังอยู่ครับยกขึ้นมาหัวเน็ต ออกนะครับตีน้อยนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ครับโอ้โห นะครับ หมีขาวนะฮะเริ่มนะครับออกอาการแล้วนะครับตีน้อยยังไงครับตีน้อย กล้องสายไปสายมาไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมนะฮะไม่มีใครบรรยายให้นะครับไม่มีใครตั้งกล้องให้นะครับนักกีฬาพร้อม ห้าต่อสี่ ยังไงครับ ได้แต้มนะครับแตกอีกแล้วนะครับ สนามใดครับผมนะครับนุ่นเสียวุฒิเจ้าครับเสียวุฒิ นะฮะ นะครับพุทธบูชานะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเตะทุกวัน นะครับ
ผมจะไม่พูดแล้วนะครับผมจะกินอย่างเดียว
เสียทุยไม่สนหนีเขา โหนะครับ เกมสิบสามนะครับนักกีฬาพร้อม หกต่อสี่ เปิดหัวทีเดียวครับหมีขาวยกขึ้นมาลูกนี้ครับ เทิดโอ้โหลูกนี้ฮะ เกี่ยวไม่ได้ครับนะครับ
นี่อย่าเพิ่งออกบอกให้รอออกสามหนึ่ง
นะครับ
สามไม่ออกออก
เตะไปเซตแรกนี่มีขาวแพ้นะครับแต้มเดียวนะครับนอกในยักสี่หมื่นนะครับจับส่วนตัวกับเสียทุยนะฮะ คือเป็นเพื่อนกันนะครับแต่ว่าเรื่องตะกร้อเนี่ยต่างฝ่ายก็มั่นใจตัวเองนะครับว่า พื้นดีกว่านะครับตีดีกว่าชงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พูดน้ำลายอย่างเดียวไม่ได้นะฮะต้องใส่ตัวเลขมาเสียทุยบอกนะครับ อ่ะนะครับนักกีฬาพร้อมสี่ต่อหก ครับ เปิดนะครับ เธอยกขึ้นมาห่างเน็ตครับลูกนี้ครับโอ้ยอดโอ้จังหวะนี้เห็นเห็นนะครับหน้าเน็ตเลยนะครับ รับไม่ได้นะฮะ สวัสดีนะครับทักทายเจ้าซี่นะฮะ ซี่แล้วก็พี่โดมนะครับกิ่งแก้วนะครับในเซตที่สอง หมีขาวแพ้แต้มเดียวนะครับขอแก้ทันทีนะครับ ไม่ยอมนะครับ นักกีฬาพร้อมหกต่อสี่ เปิดซ้ายนะฮะยกขึ้นมาห่างเน็ตครับลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ครับ นะครับตัดสินไปด้วยนะฮะโทษทีนะครับไม่มีใครไลฟ์สดให้นะครับไม่มีใครบรรยายง่ายๆไม่กล้าตั้งกล้องนะครับกลัวโดนกล้องแล้วแตกนะครับ ขากล้องวางไว้นู่นนะครับ วันนี้กรรมการไม่สบายครับ กีฬาพร้อมสี่ต่อหก
เอาไหลมา เอ้ย เดี๋ยวเธอมา
เปลี่ยนทรงครับ ภาพชัดมากขอบคุณมากนะครับเวียนหัวไม่ว่ากันนะครับ ให้พี่เกียรติบรรยายให้ไม่มีขากล้องพี่จะบอกขี้เกียจถือนะครับ <laughs> ไม่มี <coughs> มีขาวกับตีน้อยนะครับเทิดปากน้ำกับเสี่ยทุยนะครับ นักกีฬาพร้อมหกต่อสี่ เปลี่ยนทรงครับ พี่โยบวกไหมนะครับก็บวกอยู่นะครับประมาณ สามสี่พัน นะครับ ไอ้ที่บอกว่าเสียเงินนะครับเป็น นะครับ การสร้างภาพนะ คำสี่ต่อหก นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมไปตามกันนะครับ นะครับ ยกขึ้นมา เขียวนะครับ ได้แต้ม ได้แต้มนะครับ โดนเกี่ยวนะครับ อ่ะนะครับ นักกีฬาพร้อมห้าต่อหก ได้แต้มนะครับนี่ครับโดนขู่แล้วครับ โดนขู่
พี่โดพี่โดบอกเลยนะ
ไม่ได้นะครับเดินข้ามไม่ได้นะฮะ นะครับ ตักเตือนให้หน่อยนะฮะขอใบเหลืองครับ <laughs> อ่าขอต้องขอขอต้องขอ ต้องขอโทษนะครับต้องต้องขอโทษกันนะครับไม่ไม่ไม่นะครับ อ่านะครับไม่ยอมนะ
เอาแล้วไม่ไหวจริงเราทำแรงเกิน
อ่านะครับเพราะว่าโดนหมีขาวบีบคอเมื่อกี้ <laughs> นะครับ
พี่เยียผมเจ็บจริงนะเนี่ย
เจ็บก็ต้องกินอ่ะ
พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
นะครับ F เอฟ ซี เนี่ย หมีขาวบีบคอเสี่ยทุยนะ
โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไรให้เลิก ให้เลิกไปไม่เป็นไรแล้วเจ็บคอใช่ป่ะเจ็บคอหรือเจ็บใจกันไม่พูดตรงๆคือเจ็บคอหรือเจ็บใจ
ผมต้องกินนะอย่างนี้ผมเตะต่อไม่ไหวอ่ะ
คือถ้าเจ็บถ้าเจ็บคอเนี่ยให้เลิก
มีกติกาในพี่ใช่ไหมล่ะ
ถ้าเจ็บใจเนี่ยเตะ
เอาตัดสินแล้วเนี่ย
นะครับ นะครับอย่าอย่าข้ามแดนนะครับนะครับอย่าข้ามตะข่ายนะอยู่ในเกมคนละฝั่งนะครับ นะ
ผมกินหน้าผมเจ็บเนี่ย
อ๋อเกมเกมเกมที่แล้วไม่ได้เจ็บนะกูไปปาดคอมึงออกเกมนี้มันข้อทีก็คือ
นะครับ
เดี๋ยวไอ้ทีก็ส่งไอ้คอปมาแทงเข่าคืนเลย
นะฮะ <laughs> รอสักครู่นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ เซลเซลกันได้นะครับแต่อย่าข้ามแดนนะครับไม่ได้นะครับ ตอนนี้ตีเสมอเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ขอโทษ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องคัมภีร์ตะกร้อ Channel ด้วยนะครับขอบคุณ หนึ่งหมื่น Subscribe นะครับ คลิปนี้อาจจะสายไปสายมานะครับนะครับไม่ว่ากันนะครับไม่ได้ตั้งกล้องข้างล่างไม่มีใครบรรยายให้นะ ให้คนมาขึ้นมาเป็นกรรมการก็ไม่สบายนะครับ ครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ มา ชมกันต่อนะครับ จับมือนะครับ ทุยทุยไม่จับมือนะฮะ ทุยบอกว่าไม่จับมือแล้วครับทุยบอกนะ กลัวโดนเป็นป้ายยาครับเพราะว่าเดิมพันสูง นะครับ อ่ะโล นักกีฬาพร้อมหกต่อหก นะครับมาดูเสิร์ฟตีน้อยครับ ออกชัดเจนนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับสกอร์ นักกีฬาพร้อมหกต่อหก นี่ครับโอ้ตรงนี้ต่ำไปหน่อยครับ โดนเกี่ยวนะครับ ยกขึ้นมาเสียทุย ได้แต้มนะครับนี่ครับ มีเสียงเหมือนกันนะครับนี่ครับ เออไม่เอาใช่ไหม อ่ะนะครับได้แต้มนะครับ หมีขาวไม่ยอมนะครับ ว่าทุยจับเน็ตนะครับไม่ได้ครับนะฮะ อ่ะนะครับเมื่อกี้นะครับลูกตกพื้นแล้วใช่ไหมโอเคครับเล่นได้ครับ
ลูกมันได้เสียอยู่
ลูกตกพื้นแล้วนะครับ นะครับ หมีขาวนะฮะจะไม่ให้แต้มนะฮะหมีขาวบอกว่าจับเน็ตแม่ดุกตกพื้นไปแล้วนะ นะครับ ตอนนี้ก็สงครามน้ำลายนะฮะเงินรางวัลนี้สี่หมื่นนะครับไม่น้อยนะฮะท่านผู้ชมครับ ครับ นะครับท่านไหนที่เข้ามากดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับนะครับ ใกล้ถึงหนึ่งร้อย user แล้วนะครับ อันนี้เป็นเหลี่ยมแก้นะหมีขาวแพ้แต้มเดียวเซตที่แล้วนะครับ เดือดนะครับนะครับ อ่ะนะครับนักกีฬาพร้อมเจ็ดต่อหก ตี๋น้อยเปิดนะครับหมีขาวยกไปไหนครับ ห่างเน็ตโดนโอ้โหถือว่าโมงดีนะครับ ลูกแก้ไขนะฮะ ต้องชื่นชมตัวทำมากกว่านะฮะลูกเมื่อสักครู่ถือว่ายกห่างนะครับ ไม่เข้าตะข่ายนะฮะ อ่ะนะครับเราต้องทำใจนิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับคู่นี้คือเซียนเจอเซียนนะครับ นะครับ แต่กติกาอยู่ในเกมนะครับอยู่ใน เกมการแข่งขันแน่นอนนะครับอาจจะมีแซวกันหนักบ้างจริงบ้างนะครับ นะครับ สร้างความหัวเราะนะครับเป็นเงินรางวัลสี่หมื่นนะครับนักกีฬาพร้อมหกต่อหก พอเดี๋ยวนะครับนักกีฬาพร้อมหกต่อเจ็ด เอ้ย นะครับ ยกขึ้นมา โดนเกี่ยวนะครับยกขึ้นมา เป็นแต้มนะครับได้แต้มนะครับ
อย่าตีมาทางนี้
เกี่ยว หมีขาวเกี่ยวซ้ายนะครับโอ้โหเกี่ยวซ้ายโชว์ครับ นะครับไม่ธรรมดานะครับพื้นนะครับไม่ได้ฟุกนะครับ
เฮ้ยมึงเห็นไหม มึงเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยเสกสรรมึงเห็นไหมเสกสรร
โอ้โห
ซ้ายเสกสรรเฮีย
โอ้โหนักกีฬาพร้อมเจ็ดต่อเจ็ด นะครับ เธอยกขึ้นมาหัวเน็ต หายนะครับนี่ครับ อ้าวนะโคราชก็มานะครับ นะครับทักทายเจ้ามอดคลองแปดนะครับ นักกีฬาพร้อมเจ็ดต่อเจ็ด นะครับยกขึ้นมาหัวเน็ต หายนะครับนี่ครับ
ถ้าเธอมาหากูนะไม่ผ่านกูเลย
นี่ครับไม่ผ่านนะครับอย่าให้พูดนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ มาดูเจ้าตีน้อยได้เสิร์ฟบ้างนะครับ นะครับสี่หมื่นบาทนะครับนักกีฬาพร้อม เจ็ดต่อเจ็ด ยกขึ้นมา โอ้โหมงดีครับนะครับ หัวนี่โหหนักนะครับหน้าเน็ตนะครับ วัดตัวชงนะครับนะครับแล้วก็ตัวทำนะฮะ หน้าแก้นะครับแพ้กันแต้มเดียวเซตที่แล้วนะครับ กีฬาพร้อม อ่ะสักครู่นะครับบังสุรินเล่นมาเยอะนะครับ เจ็ด
พร้อมยังให้กรรมการนับแล้วกูพร้อมก็บอก
อ่ะนะครับพร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วบอกกู
ครับ
อ๋อเดี๋ยว
เจ็ดต่อเจ็ด นะครับยกขึ้นมาหัวเน็ตครับ หายนะครับนี่ครับ คู่นี้ไม่ยอมกันนะครับ เซตที่แล้วนี่ชนะแค่แต้มเดียวนะครับเสี่ยทุยนะหมีขาวเลยเดือดนะฮะโดนเยอะนะครับ นะครับ เดี๋ยวเป็นเหลี่ยมแก้นะฮะสลับหมีขาวรัสเซียนะครับนะครับ ว่ายกดีนะครับหมีขาววันนี้ถือว่าผ่านนะฮะ วัดกระเทิดปากน้ำนะครับตัวชง นะครับ นักกีฬาพร้อมเจ็ดต่อเจ็ด เทิดปากน้ำเปิดยกขึ้นมาหัวเน็ต โอ้เสียนะครับ เสียนะครับส้นเท้านะครับ ขอโทษทีนะครับนะครับไลฟ์สดไปด้วยเป็นกรรมการไปด้วยนะครับ เจ็ดต่อเจ็ด โอ้โหหมีขาวแตกนะครับทุยปากน้ำได้แต้ม โอ้ ครับมาชมกันต่อนะครับได้แต้มมาแล้วขึ้นแซงแล้วนะครับ นักกีฬาพร้อมแปดต่อเจ็ด หมีขาวยกขึ้นมาหางเน็ตครับตรงนี้ครับ โดนเกี่ยวยกขึ้นมายังไงครับ โอ้โหได้แต้มนะครับนี่ครับ โดนทุยปากน้ำเปิดหัวขึ้นมานะครับ ตอนนี้ครับสกอร์ขึ้นมาเป็นเก้าต่อเจ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เกมสิบสามไม่มีเดียวนะครับนักกีฬาพร้อมเก้าต่อเจ็ด หมีขาวเปิดนะฮะยกขึ้นมาหัวเน็ตครับ โอ้โหโดนเทิดเกี่ยวครับ ยกขึ้นมายังอยู่ครับไม่ตายครับ โดนเกี่ยวครับยกขึ้นมาหัวเน็ตหายครับนี่ครับ ได้แต้มนะครับ เกมสิบสามนะฮะเบียดเบียดนะฮะตอนช่วงกลางเกมนะครับ ใกล้จะขึ้นแท่นนี้ทุยปากน้ำแซงอีกแล้วนะครับ ก็อยู่ที่เทิดด้วยนะครับเทิดนี้ถือว่าแน่นกว่าหมีขาวรัสเซียนะฮะ แต่ก็ชื่นชมนะหมีขาวก็ถือว่าวัดกับเทิดได้นะฮะแพ้แต้มเดียวเซตที่แล้วนะครับทำให้คาใจมันก็ต้องจัดอีกไฟอีกแมตช์หนึ่งนะครับ มันต้องแก้นะครับ นะครับสี่หมื่นบาทนะครับ ฝั่งละหมื่นขานอกอีกนะครับ นักกีฬาพร้อม สิบต่อเจ็ด สายตีน้อยครับ หมีขาวยกขึ้นมา โอ้โหโดนเกี่ยวครับยกขึ้นมา มาต่อนะครับ ออกนะครับ เสียแต้มนะครับ นะครับขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ นะครับ ใกล้จะขึ้นแท่นแล้วนะครับตอนนี้ ขอบคุณนะครับทุก user นะครับที่ติดตามทางช่องคัมภีร์ตะกร้อ Channel ขอบคุณ หนึ่งหมื่น subscribe นะครับ ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe อีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะกดแชร์ด้วยนะครับ นักกีฬาพร้อม สิบเอ็ด ต่อเจ็ด เปิดโอ้โหเปิดไปไหนครับยกขึ้นมาห่างนิดครับ แก้ไขทุยเปิดนะครับเทิดมาเอายังไงครับโอ้โดนเกี่ยวอีกแล้วนะครับ ลากเองยังไงครับ โดนเกี่ยวเหมือนเดิมครับยกขึ้นมาห่างเน็ตอีกแล้วครับ ออกนะครับ เทิดปากน้ำไม่กล้าดันนะครับ โอ้ ตัวนี้สี่หมื่นบาทนะฮะ นะครับขอบคุณนะครับ ขอโทษ เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องคัมภีร์ตะกร้อ Channel ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทางติดตามทาง Facebook นะฮะ วันนี้ไลฟ์สดกล้องอาจจะสายไปสายมานะครับเป็นกรรมการด้วยนะฮะไม่มีคนบรรยายให้ไม่กล้าตั้งกล้องไว้ข้างล่างนะครับ ไม่มีผู้บรรยายก็เหมือนมวยนะฮะไม่มีกรรมการนะครับ ไม่มีผู้บรรยายนะฮะก็ไม่สนุกนะครับนะครับ ขอโทษจริงๆครับ นะครับเกมสิบสามไม่มีดิวนะครับท่านผู้ชมนะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบหก user นะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เซตที่แล้วได้ไหมครับเทพโยนะครับเซตที่แล้วก็พอได้นะครับ เล่นขานอกอยู่ข้างล่างนะฮะขึ้นมาเป็นกรรมการเล่นไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับเป็นกลางนะฮะตามที่เห็นนะครับนักกีฬาพร้อมเจ็ดต่อสิบเอ็ด ยกขึ้นมา โอยปากน้ำตีหัว ลูกนี้ออกชัดเจนนะครับนะครับ ออกเป็นคืบหนึ่ง ออกหลายถ้วยออกหลายเสือแล้วเนี่ย
ลูกเมื่อกี้นะไม่มีประโยชน์ challenge คุณหมดสิทธิ์ไปนานแล้ว
อ่านะครับว่ากันไปนะฮะนักกีฬาพร้อม แปดต่อสิบเอ็ด นะครับ ขึ้นมาหัวเน็ตครับหายเอาโดนเกี่ยวอีกแล้วครับ โยกขึ้นมาเอาล้นนี่กับหมีขาวรัสเซียครับ โยกขึ้นมา โอ้ลูกจะได้แต้มอยู่แล้วนะฮะนี่ครับ โอ้โห หมีขาวนะครับเอาตะกร้อทุบหัวตัวเองเลยครับเมื่อกี้นะฮะ ด้วยความแบบ เสียดายมากนะครับนะครับนี่ครับไปนั่งแล้วครับ เพราะถ้าเสียเซตนี้ก็สี่หมื่นนะครับเพราะว่าเซตที่แล้วนี่นอกในก็เอาง่ายฝั่งละสองหมื่นนะครับมาเซตนี้อีกฝั่งละหมื่นข้างในขานอกจับส่วนตัวอีกห้าสี่แปดพันนะฮะ นะครับ ฝั่งทุยปากน้ำ แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ นี่ นะครับมาดูฝั่งเสือทุยบ้างนะครับนี่สบายสบายชิวๆนะฮะ เทิดปากน้ำก็ได้อัดฉีดไปเยอะนะครับเซตที่แล้วได้อัดฉีดไปสองสามพันนะครับ ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามทางช่องคอมพิวเตอร์ก็ Channel ด้วยนะครับ อ่ะนะครับสักครู่นะครับ นัก นักกีฬาพร้อม สิบเอ็ดต่อแปด เกมสิบสามนะครับ ทุยปากน้ำเสิร์ฟนะตีแล้วเปิดนะครับเก่งมีขาวรัสเซียยกขึ้นมาเอ้าไม่ข้ามอีกแล้วนะครับ โอ้โหขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับ นี่ครับ ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเกมสิบสามใช่ไหมอ่าเหลือแต้มเดียวนะครับ นะครับ มาลุ้นกันนะครับนักกีฬาพร้อมแต้มเดียวเกมสิบสองต่อแปด นะครับมีขาว ขึ้นมา ทุยเกี่ยวได้ครับเกมไม่เกี่ยวกับหัวเนตครับหายครับนี่ครับเกมนะครับนี่ครับ ก็ต้องชื่นชมนะครับขอโทษนะฮะ ไม่เป็นไรหมีขาวบอกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันหน้าอีกนะครับไม่ยอมนะครับไม่รู้จะมาเหลี่ยมไหนอีกครับ ครับ นี่ครับเงินเห็นเห็นเลยครับนี่ครับจ่ายจริงครับนี่ครับ ฝั่งละสองหมื่นนะฮะ นะครับ นี่ครับ ขอบคุณนะฮะทุก user นะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าค่าตาของเสี่ยทุยปากน้ำนะฮะชนะสองเซตรวดนะครับบวก นอนๆคนเดียวนี่ไม่ต่ำกว่าสามหมื่นนะครับกำไรนะฮะที่เหลือหมื่นหนึ่งก็แบ่งนอกแล้วอัดฉีดเทิดปากน้ำอัดฉีดเทิดปากน้ำไปนะฮะ มาดูครับเสี่ยทุยกันครับนะครับ นะครับนะครับเรียบกินเรียบของจริงครับจ่ายจริงครับนี่ครับ ครับเทิดปากน้ำก็อัดฉีดไปเรียบร้อยนะครับนี่เทิดปากน้ำครับ ไฟนี้ถือว่ายกดีครับไฟที่แล้วไม่เท่าไหร่ครับนะครับ
แก่แล้วครับหมดหมดสภาพแล้วครับ
นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดี